กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกๆท่านวันนี้ กระผมผู้ใช้เฟซบุ๊กในนามฮิมุระไทยเคนชิน เพจซามูไรไทยบ้านร้านไทยเคนชิน และโค้ชแจ็คกี้ ก็มีงานดาบไทย limited rare item มานำเสนอนะครับ นี่คือดาบหลวงรัชกาลสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ เป็นงานทำเทียบนะฮะ fitting ประยุกต์มาในชุดฝักด้ามไม้พยุงแท้ ประดับ fitting ทองเหลืองรัดด้วยเชือก หัตถกรรมชาวบ้านสีแดงนะครับ สวยงาม แล้วก็รัดฝักด้วยด้ายดำนะครับ ประดับสีทองนะครับ ลงสีทองให้มันตัดเข้ากับ fitting และให้มันตัดเข้ากับเชือกด้ายสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเอานะครับ นี่คือฝักไม้พยุงแท้นะฮะ ฝักแท้โดยที่ไม่ได้ย้อมสี ไม่ได้ทำสี ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ ไม่ได้พ่นเงานะครับ แต่เป็นการขัดกระดาษทรายไล่ผิวนะครับ นี่คือผิวไม้แท้ๆเลยนะครับ ผิวไม้แท้ๆเลยเป็นไม้พยุงคัดเกรดนะฮะ นี่เห็นไหมครับว่าไส้ในก็ยังแดงแปรดนะครับ นี่เชือกหัตถกรรมชาวบ้านนะครับ เส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เราก็จะแถมไปให้ในดาบหลวงชุดนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห ดูครับ ดูเส้นสีทองครับ ตัดไหมครับ พันไหมด้วยนะครับ พันไหมหัวท้ายนะครับ แล้วก็ถักประกบด้วยเชือกเทียนสีดำนะครับ ปากฝักกันกระแทกปากฝักเป็นทองเหลืองแท้ แกะลายดอกไม้นะครับ ทีนี้มาดูใบดาบกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เข้ากับฝักไหมนะฮะ เห็นฝักแล้วใจสะท้าน ฝักดาบนี่แข็งแรงนะครับ ปิ้ง นี่นะฮะ นี่คือ ทรงดาบหลวงนะครับ จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าใบหน้าจรดก็ได้ครับผม สันหนาอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรนะครับ ปลายดาบก็เนี่ยฮะ เป็น อ่า มันยังไงอ่ะ มันจะออกไปทรงโต้นิดนึงนะครับ แต่ว่า มันก็ยังจะมีปลายแหลมเชิดอยู่นะครับ เป็นจรด มันจะมีอีกจรดอีกแบบนึงนะครับ เป็นจรดอยุธยา ก็จะก็ปลายจะแหลมกว่านี้นะครับ อันนี้คือ ผมไม่แน่ใจนะครับ ไม่กล้าพูดว่าเป็นทรงจรดไหน มันมีมีหลายรูปแบบมากนะครับ ดาบหลวงราชการ นะครับ นี่เราก็ทำเทียบทำเลียนแบบขึ้นมาเป็นดาบไทยประยุกต์นะครับ แต่ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ตัวใบดาบเป็นเหล็กสปริง ห้าสองหนึ่งศูนย์ สันหนา สิบ มิล ความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ราคาที่เราจัดทำก็จะอยู่ที่ แปดพันเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมจัดส่งนะครับ นี่คือราคาพิเศษต้อนรับลมร้อนนะครับ ปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งประกอบในชุด fitting ทรงอื่นแบบอื่นก็ทักสอบถามร้านไทยเคนชินของพวกเราเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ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  สวัสดีครับ